สบายดีเพื่อนๆ พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้สาวบัวคำสิมาต้มยำปลานิลกินจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลก์กด Subscribe กดแชร์ให้สาวบัวแหน่เด้อจ้า เข้ามาชมก็มาชมให้จักนาทีสองนาทีแหน่เด้อจ้า แล้วก็คอมเมนต์ก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไป สาวบัวคำก็ทำคลิปมาตั้งหลายคลิปแล้ว ก็เว้าบ่ทันเก่งเนาะ ผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์ติชมกันมาได้เด้อจ้าเพื่อนๆ เบิ่งวัตถุดิบกันเลยเนาะ มีปลานิล เห็ด พริกขั่ว ตะไคร้ ใบมะกรูด รากผักชี หอมแดง กระเทียม มะขามเปียก มะเขือเทศ ชีหอมซอยไปโรยหน้า คันซุปก้อน คะนอ ผงชูรส เกลือ น้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย เข้ามาชมมาทิ้งคอมเมนต์ไว้แล้วก็ทิ้งไลก์ไว้นำแหน่เด้อจ้า เราก็ไปเริ่มต้มยำกันเลยนะจ้า น้ำเราก็เดือดแล้วเนาะ ก็มาเริ่มปรุงกันเลย ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็รากผักชี หอมแดง สูตรของสาวบัวสิใส่กระเทียมเนาะ เป็นสูตรทำกินเองจ้า มะขามเปียก มะเขือเทศ มาเริ่มปรุงเครื่องปรุงกันเลย ซุปก้อน ผงรสดี ผงชูรส น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกลือนิดหน่อยจ้า ลงไปเลยคน สูตรของสาวบัวทำกินเองจ้า ทิ้ง ทิ้งไว้ให้น้ำเดือดดีแล้วก็ ค่อยเอาปลาลงนะจ๊ะ หม้อเราก็เดือดดีแล้ว เดือดดีเลยเนาะพี่น้อง เอาปลาลงเลยจ้ะ ปลานิลที่เฮาหั่นไว้แล้วจ้ะ เอาลงตอนน้ำเดือดๆเลย น้ำสิน้อยไปแล้วบ่ ด้วยเห็ด ฟาง เห็ดฟางเหรอเห็ดนางฟ้าไม่ใช่เหรอ ดีฟ้าหมอ ปิดฝาหม้อไว้ก่อนรอให้มันสุกก่อนนะคะ
ว้าว
ว้าวต้มยำปลา ปลานิลเฮาก็สุกแล้วเนาะ เอาพริก ที่เฮาคั่วไว้พริกแห้งคั่วใส่ไปเลย หอมด้วย <laughs> เดือดดีแล้วสุกดีแล้วพี่น้อง ตักใส่ถ้วยไปกินกันเลยจ้า อืม อืมหอม อร่อยมาก โอเคผักชีโรยหน้า หอมมากเลยจ้า ต้มยำปลานิลแล้วก็ เสร็จแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้สาวบัวคำ Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ